สวัสดีครับทุกคนนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่าทุกคนนี่อยู่กับ4สาวทุกคนเป็นไง น้องๆแต่ละคนน่ารักสุดๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะพาน้องๆ4คนนี้นะครับไปทำกิจกรรมแลก candy นะครับตัวเกมจะสนุกสนานแค่ไหนทุกคนไปรับชมพร้อมกันได้เลยทุกคนนะฮะจะเลี้ยงหรือว่าจะหลอกทุกคนปาลุย
หากใครอยากได้คลาสไซบอร์กสุดเจ๋ง และคลาสอื่นๆใน map 99 คืนในป่า ต้องที่ DD Shop มีทั้งการกด game pass อัพเลเวลคลาสฟาร์มเพชร และยังมีไอเทมเจ๋งๆ ใน map ดังต่างๆ อีกเพียบ จัดเต็มครบจบในที่เดียว
มาแล้วครับเมื่อเข้าเกมมาแล้วครับก็เหมือนเดิมทุกคนต่างคนต่างมีหน้าที่นะครับเราก็ต้องแยกย้ายกันไปตัดไม้เพื่อนๆนะฮะ ตัดไม้นะครับห้ามอู้ห้ามอู้ ช่วยกันทำมาหากินนะฮะ <laughs> เอาละ เอาใส่ไฟใส่อะไรกันให้เรียบร้อยนะฮะแล้วตอนนี้พี่ก็ออกมาฟาร์มแล้วทุกคน ใส่กันไวมากครับปุ๊บฟับปุ๊บฟับปุ๊บฟับเก็บไปเก็บไปเก้าอี้เก็บไปครับเปิดกล่องไป ได้เป็นขวานว่ะได้ขวานก็เก็บมาโอเคเศษเหล็กนะฮะกระเป๋าเต็มแล้วนะฮะตอนนี้โอ้โหมันเก็บได้แค่5ช่องไง กลับมาบดครับกลับมาบด นี่ฮะแล้วก็มีคอมเมนต์นะฮะบอกว่าอยากเห็นพี่ใช้กระเป๋าแค่5ช่องโอ้โหสภาพ เองจะทรมานพี่ไปไหน FC แต่ละคนนะฮะให้พี่เดินทางสะดวกเถอะไอ้สอง <laughs> โอเคฟาร์มกันแบบต่อเนื่องนะครับวิ่งฟาร์มไปวิ่งฟาร์มมามันก็มืดแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะ ก็ขอย่างกระต่ายหน่อยละกันเราได้ขากระต่ายมาแล้ว1อันเอา น้องเลียวโรซ่า ตุยต่อหน้าต่อตาเกิดอะไรขึ้นน้องจมน้ำตุยเหรอน้อง <laughs> พี่เห็นศพอยู่ในน้ำแล้วครับเดี๋ยวพี่ลงไปดูในถ้ำก่อนว่าช่วยเด็กออกมายัง เฮ้ยประตูยังไม่เปิดนะครับแสดงว่ายังไม่ได้ช่วยเด็กออกมาอ่ะ ไปทุกคนเปิดกล่องนี้เดี๋ยวเราเอาเด็กกลับไปส่งฐานกันนะฮะ เป็นอะไรโอ้ เจอแต่ปืนว่ะทุกคน นะครับและตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่2ทุกคนพี่ก็ออกฟาร์มปกติออกฟาร์มเรื่อยๆนะครับเก็บเก้าอี้และกล่องใบนี้เป็นอะไรเอ่ย เฮ้ยถุงอุ้ยเทียนโอเคสวยเลยนะครับเราได้สิ่งของที่เราต้องการทุกคนนั่นก็คือเทียนนั่นเองนะฮะก็ ตอนนี้มืดแล้วทุกคนเทียนที่เราเก็บมาได้เดี๋ยวขออนุญาตเอามาไว้บนหินก็เท่ากันนะฮะ <laughs> เอาไว้สูงๆหน่อยนะฮะอ่ะเก็บไฟเอาไว้ให้ไกลมือเด็กทุกคน <laughs> เฮ้ยกวางมาทำไมวะ และตอนนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่4ไว้เพื่อนๆนี่ฮะ เรามาช่วยเด็กคนที่2นะฮะ รู้สึกว่าเกมมันจะแหลกๆหรือเปล่าแต่ก็บอกเป็นหยังนะครับเราสบายอยู่แล้วอาชีพที่พี่เอาเข้ามาก็คืออาชีพไซบอร์กนั่นเองนะครับอาชีพสุดโกง ฮะมานี่ไอ้หนูกลับบ้านกับพี่ขอเปิดกล่องเป็นโอ้ไฟฉาย และตอนนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่ 4 ทุกคนเดินทางมาเจอกับกรงหมีเอ้าน้องโรซ่ามาทำอะไรน้องน้องใจเย็นน้องกูน้องอย่าวิ่งผ่าไปงั้นน้องเอ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยไม่ทันเดี๋ยวน้องตุยนะน้องนะน้องนะน้องนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเขาวิ่งไปทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวพี่ต้องเคลียร์พวกนี้ก่อนนะแป๊บนึงช่วยน้องเขาก่อนครับ โอ้โอ้โอ้ใจเย็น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 เดี๋ยวน้องเขาตุยเดี๋ยวน้องเขาตุย โอเคเหลือหมีตัวเดียวอยู่ในกรงดีนะที่หมีตัวนี้อยู่ในกรงนะครับไม่งั้นแย่แน่นอน <laughs> โอเคจากการหมีเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดกล่องในหมีกันนะครับทุกคน โอ้โหแล้วมันกระโดดด้วยดินะฮะ ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างมันจะยิงไม่โดนตอนมันกระโดดนี่แหละอ่ะโอ้ไรเฟิล อันนี้เป็น โอ้ถังน้ำมันสวยเลยไปเราไปกันต่อทุกคนนะฮะวิ่งไปวิ่งมาดึกแล้วนะฮะ โอเคน้องเขาก็โดนกวางไล่เหมือนเดิมทุกคน <laughs> เราก็ต้อง เป็นสุภาพบุรุษนะครับ นี่ฮะช่วยน้องเขานะฮะ <laughs> เดี๋ยวน้องเขาตุยดูเลือดแดงแล้วอะ <laughs> โอเค น้องเขากลับถึงฐานแล้วว่ะนี้อ่ะกินปลาเพิ่มพลังเฮ้ยโอ้โหเองจะเข้ามาในแคมป์ไฟเลยเหรอเพื่อน ไปขี่มันขี่มัน <laughs> โอเคครับและตอนนี้นะครับพี่ก็มาช่วยเด็กคนที่2เฮ้ยคนที่3นะฮะ โอเคเข้าไปเปิดกันมีกล่องแดงปะวะเด็กคนนี้ โอ้ยเสียใจว่ะปกติเฮ้ยโอ้โหได้เทียนด้วย เกาะเหล็กด้วยนะครับเดี๋ยวเอาเกาะเหล็กกลับฐานดีกว่าต้องมีน้องบางคนที่แบบยังใส่เกาะกากๆอยู่แน่นอนนะครับ โอเคแล้วตอนนี้พี่ก็เอาเกาะเหล็กกลับมาถึงฐานแล้วทุกคนอ่าฮะ แวะเอาเด็กกลับบ้านนะครับแล้วก็ใส่ฟืนใส่ไฟให้เรียบร้อยตอนนี้ อ่าฮะตอนนี้กองไฟเราเลเวล5แล้วทุกคน โอ้ยน้องมีนาปะวะน้องมีนาเอา med kit เอาเหล็กกลับมาเพียบเลยนะฮะโอ้สวยเลยโอ้เกือบเต็มนะครับ อ่ะและตอนนี้นะฮะก็เข้าสู่วันที่10พี่เล่นมาได้22นาทีแล้วทุกคนก็ต้องโอ้ลืมไป <laughs> เล่นกันหลายคนปกติเล่นโซโล่ พี่ลืมไปนะครับว่าพวกลัทธิใน Stronghold เนี่ยมันเยอะขึ้นถ้าเราเล่นกันหลายคนนะครับโอ้ และตอนนี้นะครับพี่ก็ตะลุยมาถึงชั้นสุดท้ายแล้วทุกคนน่าจะเป็น wave สุดท้ายโอ้ wave สุดท้ายจริงด้วยนะฮะตอนนี้ มา เก็บไปให้หมดครับสำหรับกองเหรียญแล้วก็ได้เทียนมาทั้งหมด7เล่มนะฮะ นี่เล่มนี้เป็นเล่มที่7 dungeon level 1ทุกคนได้เทียนมาเยอะเหมือนกัน7เล่มเลยนะทุกคนเดี๋ยวทำการเปิดกล่องเพชรก่อนนะฮะเปิดกล่องเพชรแล้วก็เปิดกล่องแดงต่อเลยทุกคน เป็นอะไรวะนะ โอ้เป็นเลื่อยอ่ะใครจะเอาก็เอาพี่ไม่เอาเก็บไปแล้วตัดไม้ด้วยนะน้องนะ ใช้แรงงานเด็กเว้ย <laughs> มาครับและตอนนี้เราก็เข้าสู่วันที่18เรามาช่วยเด็กคนที่4เว้ยทุกคน เป็นอาชีพไซบอร์กเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ๋อเราไปเก็บขวานแดงมานะครับช่องปืนสล็อตปืนมันเปลี่ยนนะครับอ่ะก็ ยิงปืนเลเซอร์ไปทีนึงนะครับแล้วก็รัวปืนพกแบบปัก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 นะฮะ ปืนพกรัวง่ายๆคือตอนเนี้ยมันถือปืน2กระบอกไม่ได้แล้วนะครับทุกคนหลังจากที่ทางทีมงานผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ทำการปรับไอคอน เห็นไหมไอคอนข้างล่างมันเปลี่ยนไปนะครับ ของที่เป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยมันจะกลายเป็นอยู่เป็นช่องเดียวกันแล้วนะครับเมื่อก่อนของชิ้นเดียวกันเนี่ยมันจะอยู่คนละช่องใช่ไหมเขาปรับแล้วมันก็เลย ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถถือปืนได้2กระบอกแล้วนั่นเอง โอ้ได้ขวานโอเค และตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ถือขวานกลับมาที่ฐานนะครับใครจะเก็บก็เก็บแต่พี่ไม่เก็บ <laughs> และตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ทำการสร้างหม้อใช่ไหมครับหม้อแล้วก็วาง โรงเก็บไม้นะครับเพื่อทำอาหารอัตโนมัติแล้วนะครับรู้สึกว่าตอนนี้อาหารเริ่มขาดแคลนแล้วเราต้องทำอาหารอัตโนมัติแล้วแล้วตอนนี้คือฟ้าแม่งผ่าแรงมากเดี๋ยวพี่ขออนุญาต วางสายล่อฟ้าก่อนแล้วกันทุกคนนะฮะโดนฟ้าผ่าทีไม่ไหวจะตุยนะครับบอกเลย เอามาใส่ครับเอามาทำอาหาร และผ่านไปไม่นานนะครับก็เข้าสู่วันที่23ทุกคนนะครับก็จะมีน้องคนหนึ่งนะครับน่าจะเป็นน้องมีนาปะวะ โอ้มาตายไกลเกินน้องสาวนะฮะอ่ะเดี๋ยวพี่เอากลับไปเลยแล้วกันนะฮะจังหวะนี้มาช่วยน้องเขาแล้ว ก็หลังจากที่แบบ เราเนี่ยอุตส่าห์เข้ามาในเขตไบโอภูเขาไฟทั้งทีนะครับเราก็ต้อง มาล่าไอ้พวกลัทธิด้วยเลยทุกคนเผื่อเราจะได้เทียนนะครับเราต้องการเทียนนะครับก็ใช้เหลี่ยมนิดนึงทุกคนโป๊ะปะโป๊ะปะโอเค เป้งเขาให้เป็นไงเฮ้ยตก headshot ไปดิลูกพี่เก็บมาครับอะไรที่เป็นประโยชน์ก็เก็บมา กล่องพวกนี้ก็น่าจะได้เทียนนะ โอ้หน้าไม้ไปลุยกันต่อทุกคนไปทางนู้นกัน โอเคครับมาถึงหอคอยหอที่2เดี๋ยวจัดการในพวกนี้ก่อนเป้งเอาให้ โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนเดี๋ยวมันติดกำแพงมันติดกำแพง อ่าฮะ โอเคลำกล้องเมื่อกี้ลำกล้องติดกำแพงนะครับมันเลยทำให้การยิงเนี่ยไม่โดนโอ้ยเทียนโอเคสวยนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการทุกคน อ่าฮะปีนขึ้นไป เฮ้ยจะมืดแล้วว่ะท่านผู้ชม โอเคเราอยู่บนหอคอยน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล่อง ปั๊บ หุ้ยเทียนโอเคสวยกับดักด้วย ไปแต่เราไม่เอากับดักนะฮะมันเป็นกับดักลาวา เดี๋ยวมืดแล้วมืดแล้วจะลงมาทำไมวะเนี่ยทันไหมเนี่ยจะขึ้นไปทันไหมเนี่ย โอเคเราต้องรีบขึ้นไปนะครับ โอ้เนี่ยพอลนแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ขึ้นไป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 เฮ้ยโอ้โห กวาง เดี๋ยวขึ้นไปดูดิตัวผู้ตัวเมีย <laughs> มันไม่โอ้ เรียกผิดอีกแล้วนะครับ <laughs> มันไม่ใช่กวางมันคือแกะ นี่ครับพอจังหวะลนๆแล้วสติหลุดนะครับสติไม่ค่อยมี <laughs> เฮ้ยโอเคสวยเลยได้เทียนนะครับ และตอนนี้นะฮะก็เข้าสู่วันที่51นะฮะรู้สึกว่าจะมีน้องเนี่ยแหลกด้วยทุกคนพี่ก็ต้องออกมาช่วยนะแล้วคือกวางมันตาแดงด้วยดิ โอ้นี่ครับนี่ครับไอ้น้องยูไอ้น้องยู น้องยูโดนกวางไล่แล้วดูน้องเขาดิ <laughs> น้องเขาวาร์ปได้นะครับน่าจะเน็ตเน่าทุกคนน่าจะเน็ตกากเน็ตน่าจะมีปัญหาตอนนี้ก็ต้องออกมาช่วยน้องครับเดี๋ยวน้องเขาตุยถ้าน้องเขาตุยเนี่ยพี่ต้องเสีย bandage อีกทุกคนซึ่งตอนนี้ bandage น้อยมากนะครับ อ่ะไปน้องดูดิน้องเขาเดินลอยเลยอะทุกคน <laughs> โอเคโอเคโอเคน้องโรสน้องโรสมาช่วยจีนะครับน้องโรสมาช่วยจีโอ้โหกว่าจะกลับมาถึงฐาน เหนื่อยเลยฮัลโหล อ่ะฮะแล้วตอนนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่60ดูเทียนดิทุกคนเทียนที่พี่เก็บมาได้นะครับโอ้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะลองเริ่มเอาไป วางหน้าประตูกันเลยดีกว่าไหม มาครับแล้วตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคน ลองไปวางหน้าประตูกันวางลงไปนะครับแล้วก็เคาะ อะก็วางเทียนไปแล้วนี่ทำไมเคาะทำไมไม่เปิด เนี่ยก็พี่เป็นคนวางนี่ อะไรวะเนี่ย อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องนิวน้องนิวมาน้องนิวมานะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาคุยก่อนแล้วกัน น้องเขาเอ้าน้องโรสเดี้ยงอีกแล้วนะฮะจังหวะนี้ โอเคเรานี่ไงอ่ะมันต้องรอดีเลย์นิดนึงหรือปะเลี้ยงหรือหลอก เลี้ยงหรือหลอกพี่สาว เลี้ยงดิโอเคนะครับเขาไม่ได้หลอกเราโอ้โหไลโบไอโบใจเย็น นี่ฮะเราก็ได้มาแล้ว3เม็ด โอ้โหกดผิด <laughs> ไปกินเนื้อดิบโอ้โห โอ้ หลังจากนั้นนะครับพี่ก็ได้มาแวะทำค้อนทุกคนเพราะว่าเรากำลังจะสร้างฐานนะ เกมนี้พี่ก็ เล่นไม่นานเอ้ยโอ้โหกล่องแดง นะฮะเกมนี้พี่ก็จะเล่นไม่นานแต่ว่าเดี๋ยวจะสร้างฐานให้น้องเขาอยู่นะครับพอครบ99วันเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ต้องขอ bye bye น้องๆเขาแล้วทุกคนโอ้โหเป็นเรื่อยว่ะ อ่ะ มาจังหวะนี้ สร้างเป็นค้อนออกมานะฮะ เดี๋ยวไปสร้างฐานก่อนสร้างฐานไม่มีค้อนนะสร้างยากทุกคน หลังจากที่พี่ทำค้อนเสร็จนะครับกำลังวิ่งกับฐานเนี่ยมันก็มืดใช่ไหมพี่ก็เลยแวะมาเคาะประตูก่อนเลย <laughs> ขอลูกอมหน่อยเลี้ยงหรือหลอกแล้วจะหลอกจะเลี้ยงก็ได้ลูกอมเหมือนกันทุกคน อ่ะแต่ถ้าเขาเลี้ยงหัวเราะว่ะอ๋ออันนี้หลอกนะครับแต่ถ้าเขาเลี้ยงเนี่ยเหมือนเขาจะให้ของเราด้วยปะ ใช่ไหมอันนี้พี่ไม่แน่ใจอ่ะ แต่ถ้าจะเลี้ยงหรือจะหลอกเนี่ยเขาก็ให้ลูกอมใช่ไหมแต่ถ้าเขาเลี้ยงเนี่ยเขาจะให้ของเราถูกต้องไหมพี่คิดถูกใช่ไหมทุกคน หลังจากนั้นนะครับก็เข้าสู่วันที่ 18 นะฮะตอนนี้พี่ก็ทำการสร้างฐานแล้วทุกคนเริ่มทำการวัดแล้วก็วางกำแพงทั้ง4มุมนะฮะแล้วก็เก็บเต็นท์เด็กมาโยนทิ้งน้ำก่อน <laughs> มันเกะกะนะครับอะไรที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็เอาออกไปก่อนแล้วก็ทำการสร้างฐานแบบรัวๆเลยฮะตอนนี้ก็ speed ไปนะครับ 200% ทุกคน และตอนนี้นะครับก็ได้สร้างฐานแบบง่ายๆเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้ขึ้นมายืนบนหินแบบเท่ๆเลยทุกคน รอเวลาที่มันกลางคืนนะครับและตอนนี้มันก็กลางคืนแล้วทุกคนก็ได้พาน้องๆเนี่ยออกมาลุยล่าหา candy ต่อนะครับแล้วกวางตาแดงแม่งมาว่ะโอ้โห เดี๋ยวนะ คืนนี้เป็นกวางตาแดงด้วยแต่ว่ากวางตาแดงอ่ะมันไล่พี่อยู่เว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยสามารถเข้าไปเคาะประตูได้แบบสบายใจเลยทุกคนเพราะว่าพี่เนี่ยล่อตีนให้แล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวหยอดเทียนให้ก่อนโอเคไปไปไป ไปเลยไปเลยไปเลยไปเคาะประตูเลยไปเคาะประตูเลยอ้าวแล้วน้องๆเขาไปไหนหมดอ่ะ เฮ้ยโอ้โห น้องโรดเดี้ยงไปอีกแล้วครับล่าสุดโอ้ my god น้องโรดน้องโรดน่าจะแหลกนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ค่อยไปชุบแล้วกันตอนนี้ ตอนนี้มีน้องนะครับมีหน่วยกล้าตายวิ่งไปเคาะประตูแล้วทุกคน <laughs> ตอนที่เราคุยกันอะมันไม่ใช่แบบนี้นี่หว่าใช่ไหมก็พี่บอกว่าพี่จะล่อให้แล้วพวกเองก็รีบไปเคาะประตูเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มีมาแค่คนเดียวเองทุกคน อ่ะเดี๋ยวรอน้องเขาเคาะประตูเสร็จด้วยทุกคนเดี๋ยวพี่จะไปเคาะต่อนะครับโอเคเราก็วิ่งวนไปครับล่อกวางตาแดงไปกวางตาแดงบอกเลยว่าตบแรงมากนะตอนนี้โอ้โหน้องเขาโดนไอโบด้วยว่ะพี่มาเคาะต่อแล้วตอนนี้ เลี้ยงหรือหลอกเลี้ยงหรือหลอกไอโบ มา เป็นอะไร เฮ้ย เอาเรื่อง เราได้ปืนว่ะทุกคนเราได้ปืนเลเซอร์นี่ไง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 มันให้ปืนเลเซอร์ด้วยทุกคนเมื่อกี้เขาเลี้ยงเรานะครับนี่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 ดูปืนเดี๋ยวออกก่อนออกก่อนติดน้องเขาครับติดน้องเขาอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ไงปืน นี่ครับ ปิ้ว นะครับปืนเลเซอร์พี่โอเคน้องเขาเก็บได้ปะวะเฮ้ยน้องเขาเก็บได้ด้วยนะครับ สวยเลย มาฮะแล้วตอนนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่96พี่ก็คิดได้ว่าเฮ้ยตอนเช้าเนี่ยเราก็เอาเทียนมาวางไว้หน้าบ้านก่อนก็ได้นะแล้วกลางคืนเนี่ยเราค่อยวิ่งไล่เปิด ไอเรานี่ก็ ซื่อบื้อต้องนานนะครับ <laughs> พี่ก็เลยนำเอาเทียนเนี่ยมาวางไว้หน้าบ้านแต่ละหลังนะครับพอตกกลางคืนเนี่ยพี่ค่อยวิ่งมาเปิด ประมาณนี้ทุกคน นี่ครับ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอเคและตอนนี้นะครับวิ่งไปวิ่งมามันก็มืดทุกคนเดี๋ยวเราลองไปเคาะประตูดูดีว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่านะครับหลังที่เราเอาเทียนไปหยอดเอาไว้ตอนเช้า นี่คืนสุดท้ายแล้วทุกคน เป็นยังไงวะเคาะได้ปะอุ้ยเคาะได้ โอเคเลี้ยงหรือหลอก ไอ้นี้ทำไมหน้ามันเขียวๆวะ <laughs> เอ้ยโอ้โหมันหลอกทุกคนมันหัวเราะเยาะเราด้วยนะครับ แต่อย่างดีที่เขายังให้ลูกกวาดเรามานะฮะจังหวะนี้ ไปดูอีกบ้านหลังหนึ่งดิเราหยอดไว้หลายบ้านอยู่นะ น้องเขาก็น่าจะวิ่งไปเก็บกันอยู่นะตอนนี้ส่วนเราก็วิ่งเก็บของเราครับตัวใครตัวมันตัวเผือกแล้วจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเขาเลี้ยงเราว่ะโอเคเขาให้ดาวกระจายเขาให้ดาวกระจายอุ้ย99วันแล้วทุกคน สวยเลยพี่ชายเขาให้ลูกอมมานะครับเขาเลี้ยงเรานะครับแล้วก็ให้ดาวกระจายมาด้วยนะครับฮะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับสำหรับเกมนี้ ก็ได้มาประมาณ15หรือ20ลูกกวาดนี่แหละประมาณ15ลูกกวาดหรือเปล่านะครับเกมนี้ก็ประมาณนี้น้องๆเขาก็เริ่มวิ่งกลับฐานกันแล้ว ไปรวมตัวกันที่ฐานนะครับเดี๋ยวมืดเดี๋ยวค่อยออกมาล่าลูกกวาดกันต่อ <laughs> สำหรับเกมนี้นะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันทุกคนถ้าถูกใจนะฝากกดไลค์กด Subscribe พี่หน่อยละกันนะครับแล้วก็ช่องพี่นะครับสามารถสมัครเป็น Super Thanks ได้แล้วนะครับใครที่สนใจที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกในช่อง SiiPlay เนี่ยก็สามารถทำได้แล้วทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เกมนี้ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ